จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาไฟเขียวบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการผู้บริหารระดับสูงในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจำนวน 25 ตำแหน่ง และหากโฟกัสไปในตำแหน่งสำคัญในการแต่งตั้งครั้งนี้มีทั้งอธิบดีกรมการปกครองตกเป็นของชัยวัฒน์ จุนธิรพงศ์ย้ายมาจากอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามความคาดหมายส่วนอธิบดีกรมปภ.คนใหม่เป็นของภาสกรบุญยลักษณ์ย้ายมาจากผู้ว่าปทุมธานีซึ่งเป็นสายตรงของอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยในส่วนของอธิบดีชัยวัฒน์ก็มีกระแสว่าเป็นสายตรงเนวินชิดชอบโดยชัยวัฒน์มีชีวิตราชการเติบโตในพื้นที่อีสานใต้ซึ่งตำแหน่งก่อนหน้านี้เคยเป็นรองผู้ว่าบุรีรัมย์ก่อนขยับขึ้นเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์และจะมีอายุราชการที่เหลือจากนี้อีก1ปี ถึงแม้สเปคนี้อาจไม่ตอบโจทย์การทำงานในระยะยาวในห้วงที่พรรคภูมิใจไทยบริหารกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2570 เมื่อเป็นเช่นนี้ตำแหน่งเก้าอี้ปลัดกระทรวงจึงตกไปที่ปลัดป๊อป อรสิทธิ์สัมพันธรัตน์ซึ่งมีอายุราชการยาวนานถึง 7 ปี แต่ถึงแม้อธิบดีชัยวัฒน์จะเหลืออายุราชการแค่ปีเดียวแต่การได้คุมกรมการปกครองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเป็นมือเป็นไม้ในการต่อยอดทำงานให้กับอนุทินได้หรือไม่โดยเฉพาะเวลานี้สนามเลือกตั้งอบจ.นับตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงตุลาคม 2567 มีการเลือกตั้งไปแล้ว 14 จังหวัดโดยพรรคภูมิใจไทยชนะไปถึง 8 จังหวัดประกอบด้วยนครสวรรค์ เลย อ่างทอง ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ชัยภูมิ อุทัยธานี และระนอง ที่เหลือเป็นของพรรคเพื่อไทย 3 จังหวัดได้แก่พะเยา พิษณุโลก และยโสธร พรรครวมไทยสร้างชาติ 2 จังหวัด คือชัยนาทและชุมพร และกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอีก1จังหวัดที่ราชบุรี เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเลือกตั้งนายกอบจ.อีก 6 จังหวัดได้แก่อุดรธานี สุโขทัย เพชรบุรี ขอนแก่น สุรินทร์ และนครศรีธรรมราช ไม่ใช่แค่นั้นแต่คล้อยหลัง 4 วันหลังงานวันเกิดเนวินที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ปรากฏภาพบรรดาสิงห์คลองหลอดไปปรากฏตัวในงานอย่างพร้อมเพรียงซึ่งก่อนหน้านี้อนุทินเคยพูดไว้ว่ากระทรวงมหาดไทยในยุคต่อจากนี้ไปจะมีความเป็นเอกภาพกว่าเดิม ขณะเดียวกันหากเจาะไปที่แผงอำนาจกระทรวงมหาดไทยยุคนี้ก็มีการจัดสรรอำนาจอย่างลงตัวในแต่ละหน่วยงานประกอบด้วยมท.1 อนุทินชาญวีรกูลดูแลสำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองการประสานงานส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มท2ทรงศักดิ์ทองศรีดูแลกรมที่ดินและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มท3ซาบิดาไทยเศรษฐ์ดูแลกรมโยธาธิการและผังเมืองและรัฐวิสาหกิจ2หน่วยงานคือการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคส่วนมท4ธีรรัตน์สำเร็จวานิชหนึ่งเดียวจากพรรคเพื่อไทยดูแลกรมการพัฒนาชุมชนกรุงเทพมหานครรัฐวิสาหกิจ2หน่วยงานคือองค์การตลาดและองค์การจัดการน้ำเสีย ดังนั้นการจัดแถวสิงห์คลองหลอดกระทรวงมหาดไทยในครั้งนี้ก็เป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมืองที่มีเหนือจากพรรคการเมืองอื่นทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าพรรคภูมิใจไทยหวังผลไปถึงการวางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เพื่อรองรับการเลือกตั้งในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน